Bring, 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 bring the action.
จิ๊บโอเคนะครับ กลับมาเจอในภาพที่ห้าเอ้ยตอนที่ห้า
นะครับ ก็อยู่ในด่านนี้นะเป็น station
นั่นไงมาถึงเปิดตัวแรกหรือเปล่า
นะครับ แล้วก็คนเข้ารัวๆนะครับ ผมเกิดการกระตุก รอให้คนเข้าเต็มห้องเดี๋ยวผมจะไปบู๊นะครับ
ไม่เข้าใจทำไมอู่กระตุก
คนเข้าห้องนะมันกระตุก
กระตุกกระตุก ใครปาระเบิดมา มันลุมมันลุม
อ่ะเอาให้พอใจอ่ะ
มันลุม มันลุม คืออะไรอ่ะ
นี่โชว์โชว์พัง มันกระตุกนะเนี่ยเล่นอะไรเนี่ย
คืออะไรอ่ะ
อุ้ยกระตุกอือหือ เครื่องกระตุกจังเลยนะเนี่ย
ไม่ work ป่ะเล่นหานี้
เล่นไปเร็วๆผมจะได้อัดคลิป PB ด้วย ต้องให้มันยืนบังไง วาย
แม่งแต่คนไม่กล้าออกไปไหนเลย
ออกไปก็ตายอะดิ
ตอนที่ห้ามาโชว์ความกาก
นะครับผมอยู่ฝ่ายเดียวไปยำ
โดนลุมอ่ะ บอกเลยว่าโดนลุม
ยำเละเลยครับเนี่ย ยำไปเลยสบาย
เละเละ
เห็นแล้วไปกันเลยทีเดียว
เละครับเละ ตอนที่ห้านี่ครับ เละ
เละตุ้มเป๊ะ
เละตุ้มเป๊ะดาราเละตุ้มเป๊ะหรือเปล่าวะ
อ่ะออกจากฐานแล้วละ
อ้าว
โอ้
เราต้องพยายามออกจากฐานให้ได้ไม่นั้นโดนลุม ตายหาแน่ๆเลยเขาบอก ระเบิดมาครับไอ้สัตว์จะมาทำไม เดี๋ยวนะ ตาย ตายตาย
ตายตายงานงอก
สาม ฆ่าสามตายเก้า ชีวิตจงเจริญ
อู้กระตุกจังเลยยิงไม่ค่อยได้เลย โซพาร์ค ใช่อันนั้นมันเมืองเกมอะไรไม่รู้ของพี่
เดี๋ยวเลยวะ แบบมันดีเว้ยมันหาที่กำบังได้อะ ถ้ายิงได้ก็ต้องยิงได้เฉพาะหัวของมัน
อ้าวตายกับแก๊ส บุกดิ
เราเราเรามาอยู่ที่แจ้งไงมันโดนยิงได้ตลอดและมันอ่ะเราต้องยิงได้เฉพาะหัว
อยากให้มันบุกฝ่ายเดียว
อยู่ในที่กำบังทั้งนั้นเลยโอ้โหแม่ง ฉลาดชิบหายเลย
อือหือ แต่ละปืนดูดิแล้วดูยศของพวกเราบ้างดิ แต่ละคน
นั่นนั่น
บุกขวาพันนี้
ไบสันมันดีดอ่ะ โคตรดีดเลย
เข้าไปเลยว่าบุกเลย เอาปืนคู่อ่ะไอ้ปืนเนี้ย
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวมาทำคลิปรีวิวปืนดีกว่า ทำไมผมเอาปืนไม่ได้
เข้ามือขึ้นเยอะเลยปืนเนี่ย
ที่ที่เอาปืนไม่ได้อะ มันกลับมันค้าง โอ้โหมันดักดีเว้ย โคตรเก่งเลยพวกมัน ทำงานกับเป็นทีม
ดูฝั่งเราดิอืมสามเม็ดอะไรเนี่ยค่าอะไรค่า ค่าอะไรเองค่าสองตาย
โอเค
เอ้ย